Look Golf Makeup สวัสดีค่ะนี้เราจะมาแต่งหน้ากันด้วยเครื่องสำอางแค่ไม่กี่อย่างนะคะ เริ่มจากการรองพื้นเราใช้สีสว่างกับสีโทนออกเหลืองนะคะ แล้วก็ทัดไปทั่วหน้า ลง blush on เนื้อครีมสีชมพูใต้ขอบตานะคะ ตามด้วยแป้งพับค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่นนะคะทำให้ทั่วหน้านะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำบล็อกตากันนะคะ เกลี่ยๆนะคะ ให้หวานนะคะ ด้วยสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะทำทั้งสองข้างค่ะ ดูให้สวยงามนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาคัดเบ้าด้วยสีดำ เอาให้ตาพอแค่คมนะคะ แล้วก็ดูสะอาดนะคะ แล้วก็ทาด้วย shimmer สีน้ำตาลทองค่ะ แล้วก็ดัดขนตาจริงนะคะ แล้วก็ลง inliner ใต้ตานะคะ แล้วก็บนตาค่ะ ตามด้วยการเขียนอายไลเนอร์นะคะให้สวยงามค่ะ แล้วก็ตัดแต่งขนตาค่ะ ดัดขนตาปลอมนะคะ ดูให้เรียบร้อยแล้วก็ทากาวลงไปนะคะ แล้วก็ใช้แหนบนะคะ วางขนตาไปที่เปลือกตาค่ะ แล้วก็จัดแต่งให้สวยงามให้เข้าที่ค่ะ ตามด้วยการปัดมาสคาร่าขนตาบนขนตาล่างนะคะให้สวย แล้วก็ลง shimmer highlight ที่หัวตานะคะด้วยสีขาวนะคะ เคลียร์แป้งที่หน้าออกให้หมดนะคะ แล้วก็มาเคลียร์คิ้วกันค่ะ หลังจากเคลียร์คิ้วเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มเขียนคิ้วนะคะ ด้วยดินสอเขียนคิ้วค่ะ ตามด้วยแปรงหัวตัดเกลี่ยและ blend นะคะ แล้วก็ใช้พู่กันนะคะ เกลี่ยและ blend ลงมาเป็นสันจมูกนะคะ เป็นการไล่ดั้งนะคะ เราจะมาตัดขอบคิ้วด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ เพื่อให้คิ้วดูคมชัด และก็ดูสวยปังขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมา blend สีขอบตาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ลงไฮไลท์ที่สันจมูกค่ะ แล้วก็ปัดแก้มเพิ่มนะคะ แล้วก็กรอบหน้านะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ลงไฮไลท์สีขาวทับอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็มาเริ่มทาลิปนะคะ ด้วยสีชมพูเข้มนะคะ ทาที่ขอบปากด้านนอกค่ะ ตัดขอบให้สวยนะคะ แล้วก็ลงสีชมพูอ่อนนะคะ ลงไปที่ริมฝีปากด้านในนะคะ เพื่อให้ปากเราดูสวยค่ะ หลังจากนั้นเคลียร์ผมนะคะ แล้วก็จะมาไล่นีกันค่ะ ใครที่หน้าผากกว้างนะคะ ไล่นีให้สุดไปเลยค่ะ Complete look ค่ะสำหรับลุคนี้นะคะ ก็ถือป้ายได้นะคะนางงามเดินสายได้นะคะ หรือว่าจะแต่งหน้าออกงานย้อนยุคก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังและติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ